ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ของสายฝนคนหลังเขานะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามครับช่องสายฝนคนหลังเขามาตลอดนะครับเนาะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับจงประสบแต่โชคดีร่ำรวยครับทุกคนครับประสบแต่โชคลาภลาภร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมาครับอย่าได้ขาดกระเป๋าครับพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆครับที่ท่านได้ ชมคลิปสายฝนคนหลังเขาตะกอดครับผมขอให้รวยขอให้รวยกันทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ ผมก็ ฉีดยาทุเรียนครับแต่ว่าประสบโดนฝนครับพายุเข้าครับนี่ฝนเข้าครับกำลังตกซ่าๆครับ เริ่มหยุดแล้วครับผม มื้อเช้าก็ฉีดยาบ่ได้หยังเลยครับฝนตกนำเลยพี่น้อง เลย ลงมาแล้วครับมาถ่ายคลิปงามๆครับพันธุ์ไม้สวยๆครับไม้ด่างบนด่างของป่านะครับที่นี่เงี้ยนี่ครับผม เนื่องกับมาส้ม อะไรนะครับผม มื้อเช้าก็ได้ไปว่าสิขึ้นโยงทุเรียนแล้วครับแต่ว่า มันมืนครับต้นต้นมืนรื่นแฮงครับตะรูดตู้ตูดตู้ตูดครับ <laughs> ตะลูดจนหำเลยนะพี่น้อง <laughs> หำเลยนี่ครับก็เลยว่าโอ้เปลี่ยนแผนแล้วมื้อนี้ มาอยู่เฮือนก่อนให้ฝนซาจักหน่อยก่อนก็สิ ไปฉีดยาต่อครับให้ฝนหยุดก่อนครับวันนี้มาส้มพันธุ์ใหม่ต่อนะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็มาเจอ พันธุ์ใหม่ที่แรกสิให้เบิ่งครับคือ ต้นถุงเงินนะครับเนาะของป่านี่ครับต้นนี้ถุงเงินใหญ่แฮงครับพี่น้อง โอ้โหครับดูครับพี่น้องครับถุงเงินครับใหญ่มากเลยครับ ถุงใหญ่ครับถุงงามครับนี่ครับ ห่อเงินห่อคำไว้ครับ นี่ก็ ถุงทองครับถุงเงินกับถุงทองอย่างนี้นำกันนะครับนี่ครับ ถุงทองครับที่ออกสีขอบเหลืองๆครับพี่น้องนี่ขอบสีเหลืองคือถุงทอง ครับผมนี่ครับถุงก็ใหญ่ครับนี่ ถุงถุงบ่มีหูรั่วครับหูตั้นครับเงินทองบ่ไหลไปไสครับอยู่นี่ครับในกระเป๋าเนี่ยครับ โอ้โหสวยงามครับพี่น้องนี่ก็ กับถุงเงินครับนี่ตุนถุงเงินถุงหนึ่งครับมีสามถุงครับถุงใหญ่ๆเลยครับ เบิ่งทั้งขางครับทั้งขางก็สวยครับ ลำต้นใหญ่ครับผม <coughs> โอ้นี่ครับพี่น้องมีอีกครับนี่เป็นเป็นไม้หายากครับไม้ อันดังที่หายากครับนี่เขาเอิ่นแก้วสารพัดนึกครับพี่น้อง หายากนะครับนี่แพงนะครับผมราคาคือสิแพงเห็นป่าว่า นี่ครับมันไอ ติดน้ำมาในกระถางที่ป่าซื้อมาใหม่มาครับนี่ครับเกิดครับแก้วสารพัดนึกครับมีอยู่ต้นหนึงครับนี่กำลังออกหนองงามๆครับ สวยงามครับนี่ใบขาดนี่เกิดจากถือไก่นะครับ ถือจากไก่ทำลายครับไก่จิกใบครับ หาซิได้นะครับใบก็ได้ มีตำหนินะครับเนาะ อันนี้ก็คืออะไรนี่ครับนี่ก็บ้อนดังกันครับ เจ้ากุ้งไก่ซื่อบ่ครับหรือว่า อิหยังเนาะ แม่นบ่บุล่ะผมก็บ่ฮู้อันนี้เบี้ยร่อนเงินครับร่อนเงินร่อนทองครับ ร่อนเงินร่อนทองครับอันนี้คืออะไรครับนี่ เออสตรอเบอรี่สตาร์บ่แม่นบ่ครับ แม่นบ่บุครับผมผมก็บ่ฮู้ชื่อปานใดครับต้องให้ป้าครับผู้เชี่ยวชาญครับ อันนี้คือ ต้นกวักบ่ครับ กวักเงินกวักคำบ่เนาะนี่กวักหยังดอกเด้อเนี่ยแต่ว่าเป็นมีแต่ไม้มงคลครับอยู่นี่ นี่ครับนี่ก็ ต้นเสน่ห์จันทร์เขียวครับตัวนี้ผมไปเอามาจากเติ้งเติ้งป่านะครับในสวนครับ ทำงานเจอก็เก็บมาขุดมาปลูกครับเฮ็ดงามๆครับกำลังออกดอกครับนี่ เป็นมหาเสน่ห์นะครับหวานนี่ครับเป็นหวานมหาเสน่ห์เป็นหวานเสริมมงคลครับร่ำรวยเงินทองครับผม ปลูกไว้สิมีโชคลาภนะครับเนาะค้าขายก็ดีครับ เป็นสิริมงคลครับนี่ฟังนี่ก็มีครับ ส้มบรรยากาศงามๆครับนี่คือต้นหยังเนาะผมก็บ่ฮู้หรอกครับแต่ว่ารู้สึกงามแฮงครับ สวยงามแฮงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส้มบันใหม่งามๆครับนี่ผมบ่ฮู้ชื่อดอกครับตัวนี้ แต่ว่าสิ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับว่า เป็นใบที่สวยงามจริงๆครับพี่น้อง พันธุ์ใหม่อยู่นี่มีแต่ไม้มงคลนะครับป่าปลูกไว้มีแต่สิริมงคลครับนี่คือหยังเนาะครับนี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังเนาะ ใบอิหยังเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ ป้าบอกอยู่แต่ผมก็หลงชื่อแล้วว่านี่ ออก นี่ครับมีสีเหลืองนะครับ เขาเอิ้นนี่ใบอันนี้ออกสีเหลืองๆอ่อนสีเขียวอ่อนครับนี่อันนี้ ต้นหยังเนาะแต่งามครับ เรียกต้นอะไรเนาะ ต้นหยังเนาะผมก็หลงแล้วล่ะป้าบอกอยู่ สวยงามครับสวยงาม อันนี้คือ ฟังพี่ฟังพี่กวักมรกตครับนี่กวักมรกต อันนี้คืออะไรกันบัดนี้โอ้ตัวนี้ร่อนเงินร่อนทองครับเศรษฐีเรือนนอกครับนี่ครับขอใบ สีขาวข้างนอกเออสีเรือนนอกครับออกดอกเนาะครับสวยงามครับนี่ เศรษฐีเรือนนอกครับสวยๆงามๆเลยพี่น้อง นี่นี่ต้นหนึ่งครับ ตัวนี้ต้นหยังนอป่าบอกอยู่ เศรษฐีหมื่นปีบ่ <laughs> จักเมียนบ่เมียนดอกแต่ว่านี่ครับสวยครับออกดอกด้วยครับนี่สิมีโศกลำรวยครับ ลำด้วยเงินทองเนี่ยครับปีนี้ครับ ป่าหมวยครับรวยเท่ๆครับผมว่าไม้มงคลออกดอกหมดสุดต้นเลยครับ กวักมรกตนี่ครับกำลังออกหนอใหม่ครับตอนนี้ นี่ก็กวักมรกตครับมรกตครับ อันนี้เฮ้ยออกใหม่ครับนะครับนี่ครับ พี่น้องครับนี่โอ้สวยงามนะครับยอดไม้ครับกวักมรกตครับ โอ้เป็นสันสวยๆครับคือครับเศียรพญานาคเลยครับนี่ เนาะพี่น้องเห็นบ่ครับเป็นสันเป็นสันสวยงามเลยครับ มีหลายสันนะครับ สวยงามครับ โอ้มีฝ่ายครับมีฝ่ายขาวผูกให้น้ำครับสิริมงคลครับขอมีโชคลาภครับ อุ้ยดอกก็มีพี่น้องดอกครับนี่ครับ ดอกกวักมรกตครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับผม นี่พี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ส้มดอกกวักมรกตครับงามนะครับ แต่ว่าคือเสียขี้ดินเลยนะมันหักงอออกไปข้างใต้ จับขึ้นได้บ่จับขึ้นได้บ่นี่ครับ โอ้พี่น้องครับ อู้คือพญานาคแท้ปะนี่พี่น้องนะครับเบิ้งนะครับเสียนคือเสียนพญานาคนะครับนี่ นี่ครับผม อุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนกับพญานาคบ่พี่น้องสังเกตด้วยครับนี่ นี่ครับเหมือนเหมือนพญานาคเอาขึ้นมาครับ เหมือนพญานาคที่ชูข้อครับแต่ว่า ตอนปล่อยลงก็ลงไปน้ำดินครับนี่ เปื้อนขี้ดินเสร็จก่อนครับ เปื้อนขี้ดินมาเลย เพราะว่าหดน้ำถืออู้สวยงามเด้อครับพี่น้อง ครับเสียพญานาคเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับต้นไม้มงคลนั่นนะครับนั่นแหละก็สิมีโชคเด้อพี่น้อง ครับนี่ กวัก มรกตนะครับปลูกไว้พี่สีชมพูโอ้ดอกงามเด้อส้มส้มเสียพญานาคใหม่ครับพี่น้อง สวยงามเห็นป่ะครับ เป็นงอขึ้นเนี่ยแต่ผมจับขึ้นใหม่เด้อ สวยงามไหมครับนี่เหมือนพญานาคบ่พี่น้องวะ ครับผมเฮ้ยยังเหรอ เฮ้ยคือมีเลขครับ พี่น้องพี่น้องเบิ่งดีๆครับผมเคยเห็นเลขนี่ นี่ครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องนี่มีเลขหยังนี่ เสร็จก่อนขี้ดินขี้ดินขี้ดินติด นี่ครับพี่น้อง อู้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อครับตาดีครับ อู้เมสิมีโชคเลยนี่ เห็นเป็นเลขหยังนี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง คือมัวแต่กล่องคือมัวแต่น้อ เลขว่าสัตว์โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วพี่น้อง อุ้ยนี่เหมือนเหมือนเลขนี่เหมือนเลขแปดครับนี่ พี่น้องเห็นคือผมป่ะครับ เฮ้ยให้โชคเลยเด้อพี่น้องนี่ แต่ก็เลขอย่างน้อนี่แต่นี่เลขอย่างน้อ เบิ่งดีๆก็เหมือนเลขสามครับนี่ โอ้ยออกเลขอีหลีเด้อนี่ แปดสามเด้อพี่น้องนี่ นั่นนั่นเบิ่งใหม่เด้อ อู้ชัดเจนครับพี่น้องครับ มีเลขออกนะกวักมรกตพี่น้องว่าน่าเชื่อ อย่าลืมเด้อ ปัญหามีโชคได้ล่ะ โอ้ยเพิ่นให้โชคเลยได้นี่ นั่นมีมีดอกนี่เหมือนพญานาคเลยครับเนี่ย แนมเบิ่งพี่น้องแนมเห็นเลขบ่เนี่ยครับ เหมือนชัดเจนเลยครับแปดสามจริงๆเลยพี่น้องนะครับผม อุ้ยครับพี่น้องมีโชคแล้วเด้อ นั่น อย่าลืมอย่าลืมบ่ฮะ มีโชครวมกัน <laughs> แต่ว่าอย่าอย่าซื้อหลายเด้อเป็นความเชื่อครับว่าเนี่ยอาจสิบ่ถือก็ได้เนาะ บางเทื่อมันอาจก็สิบ่ถือก็ได้ครับเดี๋ยวเบิ่งต้นนี้เบิ่ง ก็ผมเนี่ยเห็นเป็นเลขแปดสามอยู่เลยครับพี่น้องเห็นคือกันบ่อยู่นำดอกอันไหม ตัวนี้มีบ่ครับ ตัวนี้งามครับตัวนี้งามครับตัวนี้อยู่หน้าเฮือน มีฝ่ายผูกขาวๆกันครับป่าผูกขาวผูกขาขาวเพราะว่าสิมีสิริมงคลครับพี่น้อง อันนี้บ่มีดอกครับดอกบ่มีดอกบ่มีครับ แต่ว่าใบเงาอยู่ครับ โอ้พี่น้องครับ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งอีกรอบก็น่าบ่มั่นใจไหม เดี๋ยวนะคือพญานาคเลยครับนี่ เนี่ยเด้อพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับเลขอยู่หม้องนี้ครับนี่ เป็นความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเชื่อหมดทุกคนนะครับเด้อเป็นความเชื่อครับคือผมเห็นครับ พี่น้องสิว่าจังใดก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ บ่นี่ครับเป็นเลขแปดเห็นบ่พี่น้องนี่ครับคือแปดทั้งอยู่ทั้งหน้านี่ครับ นี่ครับตัวนี้เหมือนกับเลขสามบ่ครับเป็นยักษ์ๆครับ อุ้ยแม่นแท้ๆอุ้ยวันนี้แหละพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะฮึ นี่ครับวัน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 ที่ วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับมื้อนี้ครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับมื้อนี้ เดือนพฤษภาคมสองห้าหกห้าครับพี่น้อง โอ้ยอย่าลืมเด้อครับ งวดหน้าครับงวดหน้ามันจะต้องวันที่วันที่ วันที่หนึ่งเนาะพฤษภามิถุนาโอ้ย พี่น้องเอ้ย หนึ่งมิถุนาตรงกับวันพุธครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้โชคแล้วได้นี่โอ้ยเดี๋ยวนะ ว่าน่าเชื่อนะมีเลขอีหลีอ่ะ โอ้ยพี่น้องครับ มีโชคมีโชคแล้วครับเด้อ พามาส้มพามาส้มทั้งปีมึง เบี้ยกระท่อมครับเบี้ยกระท่อมเบี้ยกระท่อม นี่ครับนี่ก็ไม่ไม่พืชเศรษฐกิจนะครับปลดล็อกครับ เป็นพืชเศรษฐกิจครับปลูกขายได้ขายใบขายต้นนะครับขายต้นก็ได้ขายใบก็ได้ครับ นี่ก็พืชเศรษฐกิจของเฮาอีกอย่างหนึ่งครับต้นกระท่อมครับต้นนี้ป่าเรา เพาะไว้แล้วก็เอามาใส่ถุงไว้ ครับว่าเพื่อสิได้ขยายพันธุ์นะครับเนาะ ขายได้แล้วครับกระท่อมนี่บ่ผิดกฎหมายแล้วครับ ปลูกได้ขายได้ครับเป็นพืชเศรษฐกิจครับเยอะแยะเลยครับ นี่ก็มี นี่ครับนี่นี่ไม้ชนิดนึงครับนี่ก็เป็นไม้ป่าครับ อันนี้คือหวานขางข้าวดำครับผมนี่ ผมเอามาจาก สวนยางครับผมไปถางป่าไอ้สวนสวนยางนะครับผมเห็นผมก็ขุดมาปลูกไว้ครับมีสรรพคุณ หลายอย่างครับนี่ว่านค้างขาวดำครับนี่เบิ้งดอกครับผม นี่ครับดอกดอกของเขาครับนี่ จะเหมือนค้างคาวเลยครับนี่เหมือนค้างคาวมีหนวดครับมีหนวดมีปีก ตัวนี้ออกสีม่วงเข้มนะครับเนาะ ครับผม สวยงามนะครับนี่ครับดอกนี่ ป่านข้าวดำนี่ครับหน่วยของเขาครับนี่ นี่ลูกของเขาครับลูกสีดำเข้มนะครับผม เป็นสรรพคุณทั้งยาครับอุ้ยหล่นซ้ำ นี่ครับหน่วยกับเป็นยาโอ้ขยายพันธุ์ได้ครับลูกนี่ครับ สายขยายพันธุ์ทั้งนอแล้วก็ทั้งลูกครับนี่ ดอกทั้งนั้นเลยครับ สรรพคุณทางยาครับซอย รักษาโรคมะเร็งครับ นี่ครับ สรรพคุณทางยารักษาโรคมะเร็งครับต้านมะเร็งนะครับ มะเร็งนี่คือเป็นโรคที่รักษายากที่สุดเลยครับผู้ใดที่เป็นโรคนี้ก็ต้องทำใจครับแต่ว่าหว่านค้างคาวดำก็คือ ซอยซอยบรรเทาครับบรรเทาให้ให้ อยู่ ได้นานๆนะครับเนาะสิซอยยื้อชีวิต มันจะได้ล่ะบอกว่าถึง <laughs> ซอยให้เฮามีแห้งครับมีกำลังแห้งครับผมสู่ต่อกับโลกนี่ได้อีกด้นมาสันเถาะเออเออเอา <laughs> โอ้ยบอกว่าถึงเนาะครับผมนี่ครับเป็นเป็นต้านมะเร็งครับนี่ครับเป็นหัวครับหัวหวานเฮากับฝานฝานฝานตากแดดนะครับเอาดองเราก็ได้ครับดองก็กินกับเราหรือว่าเฮาสิเอาดองน้ำผึ้งครับผมดองเรานี่คือจังเป็นยาชูกำลังของผู้ชายครับ เป็นยาชูกำลังของผู้ชายนะครับคือว่าซอยสมรรถภาพทางเพศครับ ของผู้ชายนะครับ ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศครับ ให้ปึงปังดึงดังครับสุดยอดแล้วครับนี่ครับลองเมืองด้วยครับดองกับเราครับผมใส่น้ำผึ้งน้ำครับ รสชาติที่ออกขมๆจักนิดนึงครับผม โอ้ยนี่ครับดอกงูนี่ทั้งพี่ก็มีสองดอกครับนี่ นี่ครับผมดอกม่วงเข้มครับสวยงามครับพี่ นี่ครับมีหน่วยน้ำครับสรรพคุณก็มีอีกครับ ซอย อะไรเนาะผมได้ฟังจาก YouTube เหมือนกันซอย บำรุงบำรุงครรภ์ครับบำรุงครรภ์ของผู้หญิงที่มีลูกแล้วนะครับเนาะ ซอยให้หมดลูกเขาอูง่ายนะครับครับดีดีครับสรรพคุณหลายครับนี่ใหม่จากปลาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ สิขอปิดคลิปนะครับเป็นท้ายคลิปได้ สิบสามนาทีละครับผม ตอนนี้ก็ ผมก็สิ ปิดคลิปนะครับนี่มาส้มนะครับถุงเงินถุงทองของเฮาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปส้มนั่นอีกรอบนึงครับ อันนี้คืออีเหนาครับอีเหนาครับสีด่างงามครับผม ไม้มงคลทั้งนั้นครับที่ป้าปลูกไว้นะครับมาส้มอีกทีนึงครับพี่น้องสิได้บ่ลืมกัน นี่ครับพี่น้องขอส้มอีกเด้อพญา พ่อพญานาคเอ้ย นี่ครับ เลขครับมีเลขพี่น้องครับเนี่ยเบิง นี่ครับ เลขแปดสามยังอยู่ในใจเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับงวดหน้าครับวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับเด้อนี่ พญาเพิ่นให้โชคเด้อเดี๋ยวบ่แน่เด้อนี่คือพญานาคเด้อพี่น้องนี่ แนมดีๆครับนี่ สู้ข้อขึ้นคือเป็นพญานาคครับนี่คือเศียรเพิ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย เด้อครับเด้อผมก็สิขอปิดคลิปสุดท้ายงามๆสวยๆครับ มีโชคร่วมกันเนาะขอให้ทุกคน ที่ติดตาม ชมคลิปของสายฝนคนหลังเขามื้อนี้ขอให้มีโชคร่วมกันทุกคนครับขอให้ถูก เลข ในงวดนี้ครับเลขอันไหนเอ่ยคืออยู่ในคลิปนี้ครับ ที่เว้าไปครับ <laughs> มันบ่ถือกับสิเสียใจนะอย่าเขียนให้กันเด้อล่ะคันบ่ออกมา <laughs> โอเคครับผมขอขอให้รวยขอให้รวยทุกๆคนครับขอไปชบแต่โชคดีครับมีเงินมีคำไหลมาเทมาครับอย่าได้ขาดกระเป๋าครับมีเงินใส่ครับ หมดหนี้หมดสินครับพี่น้องทุกคนขอให้รวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับ สุดยอดเยี่ยมเลยครับ